สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะมารีวิว งานพุทธศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาใน รุ่นนะฮะหนุมานพุทธศิลป์นะหนุมานพุทธศิลป์ของหลวงปู่บุญมานะโชติธัมโมแห่งสำนักสงฆ์เขาแก้วทอง จังหวัดปราจีนบุรีนะชื่อรุ่นว่าเศรษฐีบูรพา มหาปราบ นะจะเป็นแบบไหนนี่นะยังเห็นละ นี่กล่องนะกล่องก็จะเป็น สีครีมนะซีลด้วยสี ทองนะแล้วก็มีลายพระพุทธอยู่นะนี่กล่องค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนึงนะเพราะว่าข้างในเป็นรูปหล่อนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะ สำหรับรายการนี้นะจำนวนการจัดสร้าง100ลังนะ100ลังแบบลุ้นเนื้อนะแล้วก็มีรายการอื่นอีกนะก็จะมีรายการที่1นะลำดับที่1ก็คือเนื้อทองคำนะสร้างตามจองไม่เกิน9องค์นะแล้วก็2นะเนื้อเงินก้นทองคำนะเหมือนกันสร้างตามจองไม่เกิน9องค์เช่นกันนะแล้วก็3นะชุดกรรมการรับพระ3องค์สร้าง399ชุดนะ399ชุดส่วนรายการที่4นะฮะเป็นการรายการลุ้นเนื้อสร้างแค่100ลังเท่านั้นนะย้ำอีกทีว่า100ลังเท่านั้นสร้างน้อยมากๆนะสำหรับงานพุทธศิลป์รุ่นนี้นะ แล้วก็รายการที่5นะฮะเป็นช่อ9องค์นะเป็นช่อหนุมานเนี่ย9องค์นะสร้างแค่29ช่อเท่านั้นนะแล้วรายการที่6เป็น องค์ชุบทองพ่นทรายนะฮะก้น ชุบกระไหลเงิน500องค์นะแจกผู้ช่วยงานนะแล้วก็รายการที่7นะฮะเนื้อทองแดงมันปู500องค์ถวายหลวงพ่อนะฮะถวายหลวง ปู่บุญมานะ500องค์ถวายหลวงปู่บุญมาก็มอบให้กับทางวัดนั่นแหละนะ แล้วรายการที่8นะฮะเนื้อทองแดงลมดำ ก้นกระไหลทอง สร้าง700องค์แจกในพิธีนะแจกในพิธีรายการสุดท้ายรายการที่9นะเนื้อนวโลหะ ลงยา ก้น อุดเงินนะ สร้างแค่19องค์แจกประธานดำเนินงานนะนี่คือรายการทั้งหมดนะแล้วก็ในลังโลกการันตีให้นะฮะเนื้อเงิน3องค์นะเป็นเนื้อเงินลงยา1เนื้อเงินพ่นทรายขัดเงาอีก1นะแล้วก็เนื้อเงินซาตินก้น เงิน บริสุทธิ์อีก1นะ การันตีให้เนื้อนวะอีก2องค์นะเนื้อนวะก้นเงินแท้อีก1นะเนื้อนวะก้นชุบกระไหลทองอีก1นะก้นเงินก้นทองว่างั้นนะแล้วพิเศษสุดเลยนะเนื้อเหล็กน้ำพีให้อีก1องค์ในลังนะแล้วก็มี 3K 3องค์ 2K 2องค์นะตามนี้นะในรายการนะมาเดี๋ยวเราจะมา ให้ FC ได้ดูนะว่า เป็นยังไงนะนี่ซีนเดิมๆนะซีนเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะข้างนอกจะเป็นรูปพระพุทธอยู่นะแล้วข้างในก็จะมีคำว่าพอเห็นอยู่นะหนุมานพุทธศิลป์นะเศรษฐีบุรพามหาปราบนะเราจะมาแกะกันเลย โอ้รุ่นนี้สวยฮะ เป็นงาน ใครที่พลาดงานพุทธศิลป์รอบที่แล้วไปนะฮะรอบนี้บอกเลยว่าราคาย่อมเยากว่านะแต่ความสวยงามไม่ต่างกันเลยนะนี่นะพอแกะซีลออกไปปุ๊บก็จะมี สกรีนด้วยสีรุ้งนะฮะสกรีนด้วยสีรุ้งด้านบนว่าหนุมานพุทธศิลป์นะฮะแล้วก็มีชื่อรุ่นเศรษฐีบุรพามหาปราบแล้วก็มีรูปหน้าหนุมานอยู่ตรงนี้นะด้านล่างมีคำว่าหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองปราจีนบุรีปี 2564 ฮะมารุ้นกันเลย ว่าข้างในเป็นอะไรฮะมาแล้วฮะมาแล้วรอบนี้เป็น เนื้อทองแดงเถื่อนนะเนื้อทองแดงเถื่อนแบบนี้นี่ โอ้งดงามนะเนี่ยงานพุทธศิลป์เขาสวยๆนะเนื้อทองแดงเถื่อนนะโอ้ย โอ้เลขหลักเดียวฮะเลขหลักเดียวฮะ เลข6ตัวเดียวโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้แกะออกซีนมาละนี่นะฮะ แกะออกซีนมาแล้วโอ้โหสวยมากๆสังเกตนะฮะในปากกำลังจะหาวเป็นดาวเป็นเดือนนี่แล้วก็นั่งยองๆนั่งยองๆแบบนี้ นี่นะดูทุกมุมทุกมุมโอ้โหเครื่องทรงงดงามฮะลายกระหนกเล็กๆน้อยๆนะนี่ แหลมๆเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะร้านเลขร้านนัมเบอร์จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านใต้นะด้านใต้ก็จะมีคำว่าหลวงปู่บุญมานะกับอันนี้เป็นโค้ดเนื้อนะเป็นโค้ดเนื้อนะทอดอหมายถึงทองแดงนะก็จะมีโค้ดเนื้อออ่างจะเป็นอัปปาก้าสอเสือจะเป็นสัตตะนะฮะทอทหารจะเป็นทองทิพย์นะแล้วก็ พอ อะไรนะพอพาน นอหนูนะฮะพาติน่านะมันจะมีเนื้อพาติน่าเขียวนะแล้วก็มีเนื้อนอหนูเป็นนวะนะงองูก็เงินแน่นอนนะแล้วก็มีนี่ฮะเศรษฐีบุรพามหาปราบชื่อรุ่นอยู่ด้านล่างนี้นะเอาละใครสนใจติดต่อได้เลยด่วนๆนะของมีจำนวนจำกัด พระสร้างน้อยด้วยนะสวยงามแบบนี้ด้วย มาเดี๋ยวเราแกะกันอีกสักองค์หนึ่งนะ ขออย่างเดียวอย่าเป็นเนื้อเงินนะเพราะว่าเนื้อเงินเราเก็บไว้ให้กับ FC ทุกท่านได้ลุ้นกันนะได้ลุ้นกันของเราขอเนื้อล่างๆทางเราอยู่แล้วนะ มาอีกหนึ่งฮะไม่สามารถรอบนี้ไม่สามารถเป็นเนื้อทองทิพย์นะเป็นเนื้อทองทิพย์จำนวนการจัดสร้าง 1,500 องค์ฮะ 1,500 องค์เป็นเนื้อทองทิพย์แบบนี้งานพุทธศิลป์สวยๆนะราคาบอกเลยว่า ย่อมเยามากๆฮะได้รูปหล่องานพุทธศิลป์แบบนี้เท่าราคาเท่ากับเหรียญนะเท่ากับเหรียญเลยนี่นะละเลขละ number โคทอทหารจริงไหมนี่นะฮะโคทอทหารชัดเจน นี่ด้านล่างนะเนื้อทองทิพย์โคทอทหารนะ ขออีกสักเนื้อขออีกสักเนื้อให้ FC ได้รับชมกันนะ โอ้ยแต่ทองแดงผิวไฟโอ้ยเปิดได้พอดีพอดีเป๊ะโอ้โหนี่เลยฮะนี่เลยอยากจะให้เห็นพอดี ผิวสวยมากๆฮะผิวสวยมากๆนี่นะฮะสามเนื้อนี้นะฮะจำนวนการจัดสร้างเท่ากันนั่นก็คือ 1,500 องค์ฮะ 1,500 องค์ อันนี้ขอแกะออกมาให้ดูก่อนเพราะว่าพอมันมีถุงแล้วมัน ไม่เห็นมันไม่เห็น ต้องให้เห็นนี่จะแบบนี้ สีสวยมากๆเนี่ย โอ้โหไม่ต้องเห็นองค์จริงอะสวยจัดๆอะ องค์นี้สวยมากๆนะนี่ นะฮะนี่ใต้ฐานทอดอนะฮะทองแดงเหมือนกันนะทองแดงเหมือนกัน รันเลขรัน number นี่นะ โอ้โหสีสวยมากๆดูแล้วคล้ายๆไทเทนะแต่ว่าเป็นการทำผิวออกโทนสีแดงนะไทเทจะออกโทนเขียวม่วงนะอันนี้ออกโทนสีส้มแดงนะสีส้มแดงโอ้สวยมากๆสำหรับรายการนี้อ่ะนี่นะฮะใครที่สนใจสามารถ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ด้านบนนะหรือทางไลน์ด้านล่างนะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะ มีเนื้อเงิน3องค์นะวะอีก2องค์นะ เหล็กน้ำพี1องค์นะฮะนี่ก็รวมกัน6ละนะ เนื้อ 3K อย่างละ1องค์ในลังนะ3องค์ก็เป็น9องค์ละ 2K อีก2องค์เป็น10 11องค์นะฮะที่มีอย่างละแค่1องค์ในลังนะอย่างละแค่1องค์ในลังใครสนใจสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ด่วนๆเลยนะของมีจำนวนจำกัดราคาบอกเลยว่าเท่ากับเหรียญนะราคาเท่ากับเหรียญเลยแต่พี่ได้รูปหล่อกลับบ้านไปนะสวยงามมากๆใครสนใจสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะฮะไม่ว่า ทางเพจ Facebook ก็ดีทาง LINE ก็ดีนะฮะ เพจของเราหมื่นพุทธาพระแท้นะฮะไลฟ์สดทุกวันเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะแล้วก็ ทาง LINE เนี่ยสามารถติดต่อได้ตลอดนะ หรือว่าใครไม่สะดวกก็สามารถโทรเข้ามาได้นะโทรเข้ามาได้เลยงานพุทธศิลป์แบบนี้ หนุมานพุทธศิลป์นะของหลวงปู่บุญมานะเกจิสายเหนียวแห่งเมืองกบินทร์บุรีนะใครสนใจ อย่าลืมนะฮะทักทายกันเข้ามาสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนฝากนิดเดียวฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ข่าวหน้าจะเป็น เกจิท่านไหนหลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยวเรามารุ้นกันช่วงนี้พระเข้าบ่อยมากๆนะฮะก็ 2-3 วันมีคลิปหนึ่งนะฮะก็จัดให้กับ FC ทุกๆท่านนะครับพระรุ่นไหนที่เรามีเข้ามาใหม่ยกลังมานะผมการันตีเนื้อเงินให้นะได้ลุ้นเนื้อเงินแน่นอนในการคละพระนะเราคละกันหน้าไลฟ์สดพี่ๆได้เห็นกันเยอะแยะ มีประจักษ์พยานเยอะแยะมากมายนะก็ ไลฟ์ คละทุกลังนะคละทุกลังไม่ว่าจะเขาจะ ชี้เป้ามาหรือเปล่านะหรือว่าไม่ชี้เป้ามาก็ยังมาคละให้อีกรอบหนึ่งนะถ้ารัดหนังยางมาก็แกะให้เห็นเห็นเลยนะคละให้เห็นเห็นหน้าไลฟ์สดเลยทันทีนะสำหรับวันนี้ขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ